แล้วเหรอแล้วไม่วงนะใเพคุณกินข้าวด้วยเนี่ยถ,ถ,ถ,ถ้าถ้าถฟูเริ่มเล่นเป็นแล้วเดี๋ยพี่จะสอนให้ฟูใช้แรงจากขาช่วยนั่นมาเองนั่นมาเอง่เส้นหลักอืกนะ่นกได้เนี่ยเดี๋ยวนี้เราไปเล่นกล้ามเนื้ออกกันนะครับ chest d a หรือ push day อกไลฟพังแขนนะครับวันนี้จัดให้น้องฟูจัดหนักแล้วนะครับจะไม่มีแบบเื่อน้องฟูเจ็บอะไรงี้ไม่มีแล้ว ื่อวานคุณเล่นขาเป็นยังไงบ้างครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณพูดความจริงเลยฟิตมากฟิตมากอ้วกแตกอ้วกแตกเล่นได้สองท่าเท่านั้นแหละพอสูงม่ไวเซตสุดท้ายปุ๊บแล้พักเดินมาแล้วหน้าไม่ค่อยดีฟิตๆผมว่ามึงไปว่ามาเปล่าแล้วก็เงียบหลังจากนั้นคือพูดไม่ออกกลับบ้านเลยกลับบ้านไม่ไหวจริงไปไปมาโอ๊บโอ๊บเอาบามา วันนี้จะเริ่มให้ปูเล่นสเต็งโปรแกรมแล้วนะครับก็คือเล่น5้าคูณหฝึกความแข็งแรงนะครับ5ครั้ง5้าเซตแล้วก็จะเล่นเว็บละ8ปดถึงสอครั้งอีก4เซตก็คืออะไระเล่นจํานวนเ,เล่นปั๊มให้แบบมูเมนมันจะตาก้า,า,าเดิมปั๊มท่าเดิมก็คือรวมๆประมาณเกือบเกือบสิเซตอะเก้าเซตอะ่ะแล้วเหรอ,อแล้วไม่อ้วนเลยค่งุณกินข้าวด้วยเนี่ยไหวๆไม่ได้หนักขนาดนั้นห้าคูณห้าะ กีโลเนี่ย0โลนะมันเล่นสเต็งอะ่ะคือครูคิดว่าเอาอยัางไงก็ได้ให้บาแตะจากนี้ขึ้นให้เร็วที่สุดอะอย่าง <ไป S 2> น,านี้ก็คืนนอลงปุ๊บให้มั่นใจอะ่ะว่าตัวเองต้องเล่นได้5ทีแค่นั้นพอสเต็งอะ่ะ นี่วอรนะ์มครับโม่ยังยกแต่เก้าสิบอยู่เลยเมื่อวานคือพวกปวดหัวพี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติไงบางทีเล่นแล้วมันใช้พล<ม>ังงานเยอะมึนอ่ะเหมือนคารอดออกิเจนอ่ะความดันมันขึ้นหายใจพักน,นานๆอะไรเงี้ยถ้าเล่นหนักๆพี่ก็เคยววกเล่นขานิดนึ่งเออ <laughs> นี่เราจะไม่มีแล้วนะฮะ <laughs> ให้ครั้งนั้นเป็นแค่บทเรียนหนึ่้อยี่สิบกิโแรกนะครับร้อยสิบโลแล้วเดี๋ยวถ้าไหววันนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบโลเล่นห้าครั้งห้าเซต เี๋ยวคนคมอันนี้จริงเมื่อวานไปเดินแบบในเมืองเก่าอ่ะด้านหลังเหมือนเนฟิตเลยครับพูดอย่างเงี้ยแต่เขาแบบไม่รู้อ่ะเรียว่าเขาต่ออะไรความดันเริ่มขึ้นแล้วพอเกรงใช่ปะพอดันสดฟูก็หายใจพักแป๊บนึงก่อนก็ได้ระหว่างเซ็ตเน้นเน้นพึ้งเสร็จแล้วมันจะไม่ได้หายใจแล้วก็ต่อเมื่อวานก็สภาพประมาณนี้แหละนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่สภาพนี้เลยเมื่อวานแต่นอนอยู่ที่พื้นไอ้ที่ไอ้เคนแม็กซ์ที่ได้ไทายตอนแรกว่าจะให้กังฟูช่วย ไอ้ก oh, oh, oh. ็ต <laughs> <laughs> ้องครับทำไมแฮมสตรีทถ้าถ้าฟูเริ่มเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวพี่จะสอนให้ปูใช้แรงตัดขาช่วยมันมันจะทําให้แบบปูเก่งทั้งก้นทั้งขาแล้วช่วยส่งแรงให้ปู <c oughs> มีแรงดันมากขึ้นะก็หลักๆก,ก็แบบวางให้เท้าให้ติดกับพื้นแล้วก็เกง่งก้นจะไม่ใช้หลังนะเล่นทน่านี้ปูอย่าไปแบบแ,บบแอนหลังขนาดนี้มันจะเจ็บหลังกน <Okay. S 1> ให้ดูขวเก่งเลยย เฮ้ยคุอยู่นี่จะได้เป็นให้คนดูเป็นอุทาหรณ์ไงว่าเวลาบาร์ับมันมันจะต้องเป็นยังไงเอ้ยนี่เอาเป็นลูกสินหรือเอาเป็นหุปกรอีเดียีเดียวเอาอุทาหรณ์ท่านี้เอาน่าจะเป็นท่าที่อันตรายที่สุดแล้วนะถ้าเล่นหนักๆดันขึ้นแล้วแบบมันพยายามดันอะแล้วบาร์คอมบาร์ขึ้นมาตรงเนี้ยพอไม่ไหวปุ๊บแับ ็รกลงคออยู่เนี่ยถ้าเล่นหนัๆหนาานนกๆนะครับว่าคุณเทนเ,เนอร์แบบ Number One ในกล่กงะภูเก็ตเนี่ยเมื่อกี้ให้เป็นอุทาหอ,อยู่เลยไม่คือถ้าไม่ไหวเอาจริงๆให้ทับอย่างนั้นแล้วเรียกคนก็ได้แต่ถ้าไม่มีคนจริงๆให้ให้กิ้งลงมาที่ที่ช่วงโพโพ โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้อบอุ่นก็จะเป็นท่าเล่นกับดัมเบลเหมือนครั้งที่แล้ว mm hmm. ก็สำหรับผมโฟกัสได้ง่ายกว่าในการสควิสกล้ามเนื้อโดยใช้ดัมเบลเนี่ยมันรู้สึกเข้าอ,อกมากกว่าบางทีจับบาร์มันอาจจะสควิสได้ไม่ดีเท่ากับดัมเบลอันนี้ก็จะเล่นไม่หนะนักเน้นเทนชันเอาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายไม่ขึข้นอ่ะเหมือนเมันก็นดนมา

ผม up ผม up มีผมกลังผมกลัง You have me in the press Nate but I have you in the squat alright l ผม uh เอออะอกผมยกอกหนักกว่าเขาแต่ว่าเขายกขาดหลังของผมนะครับ เวลามันเล่นน่ะไม่เคยจริงเวลาพักนะจะหยิบหาดัมเบลปั๊มตลอดเวลาจริงจริงท่าที่สามของเราวันนี้นะครับก็คือท่า fly หรืา c fly ก็ท่านี้จะเล่นกับดัมเบลก็ได้เป็นดัมเบล fly นอนไหอ่มุมเดียวกันแต่ว่าเครื่องพวกนี้ข้อดีคือเหมือนแรงต้านมันจะคงที่มันจะรู้สึกุมได้ง่ายกว่าเล่นเครื่องมันอัดได้เต็มที่เลยนั่งเลยาปรับทังัเดิน ตัดไปไไปะเน,นี่ยนี่นี่นี่ต้องเป็นคนอย่างนี้ น,นี้คือถ้ามือใหม่ที่เห็นเล่นผิดเวลาเล่นอกเนี่ยต้องเชิดอกตลอดอย่างนี้นะครับพยายามอย่าเปิดหัวไหล่มาด้านหน้าถ้าคุณเอาหัวไหล่มาด้านหน้าเมื่อไหร่มนันจะเข้าไหล่หน้าเพราะฉะนั้นเชิดอกไว้หลังเนี่ยเหมือนติดบอกไว้เลยดูมาดูน้องฟูเด็กชายฟู นี้มาสร้างแรงบันดาลใจดูจากลุงนะครับลถมากี่โลลุงเล่าให้ฟังหน่อยจาก1 10ตอนนี้เหลือ87 -88 เล่นเล่นเวทเป็นหลักใก็มีวิ่งด้วยมีคดีรถ่นจักรยานบ้างแต่ละคนั้งน่าจะชั่วโมงกว่าเลยนะเห็นลุงมาชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างต่ำจาก l 4 4เหลือตอนนี้เหลือ38มกี่เดือน7จเดือน7จเดือนนะ6เดือนคือรถรถแบบคุณภาพอ่ะตามใน YouTube ด้วยก็เลยหลักทุกอย่างอะไรโภชนาการอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุง แทงทีมไหนแทงทีมไหนอ๋อผมเด็กดีครับคือเล่นเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแบเดี๋ยวโดนแบรขอบคุณครับไปต่อลูนโอเคนะครเมื่อกี้ฝึกอกไปแล้ว3ท่านี่จะเป็นท่าหัวไหลเราจะเล่นท่าอานอเพสตามฝรั่งเมื่อกี้นะครับอานอเพสก็มุมมันจะคล้ายๆกับโชเดอร์เพสแหละมุมเดียวกันแต่ว่าเราจะหมุนข้อมือนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบนี้นะฮะดันที่แบบ nhá lòng đùa lòng đùa <laughs> คือแม่เรียกพลังทุกอย่างมาแล้วไม่มีแล้วพออะไรคือการนิ่ยกเวทบอกให้แลบลิ้นนี่ไม่เคยเจออะไรคือแล้วก็ทําตามคนที่ตั้งใจเชื่อฟังอาจารย์เมื่อกี้สามท่าอบวันนี้สองท่าไหลพอแล้วก็หลังแขนเก็บเก็บหน่อยโค้โหัวตรนี้อันนี้ก็จะเป็นท่า upright r o นะครับใช่วไหล่ด้งข้างใช้ศอกดึงเยอะๆเชิดอกขึ้นมาดีช้าๆอย่าอย่าปล่อยหมดต้านไว้ เมื่อกี้กินอะไรจ้านี้ได้หัวไหลด้านข้างครับเมื่อกี้ไหลกลมเล่นมาหมดแล้วอะไรอย่างนี้ปะข้าง <laughs> โอ้ยกลับบ้านได้นะบอกยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้พี่ไม่ว่าอะไรหรอกโคตรมันโกตรพ้าแท้เริ่มองล่ะโอเค,อเค,อเคนะครับวันนี้ก็เป็น,นโปรแกรมไม่ไ,มไ,มไมเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนโอเคเดี๋ยวเราเก็บลังแขนกันต่ออีกสองท่าแล้วก็เล่นแร t ตเทอร์เรสอีกสักสองสามเซตก็หมดแล้วนะครับบวกเอาแบบเข้มข้นมากๆโอเคครับผมวันนี้ก็ ฟูก็ยังส่งอาหารให้ผมดูเรื่อยๆนะครับเป็นการอัปเดตทุกวันนะครับอยู่ในช่วง2สัปดาห์แรกของฟูเราจะได้รู้ว่าฟูเนี่ยกินดีหรือเปล่านะครับปาร์ตี้เยอะหรือเปล่าวันเสารก็ไปปาร์ตี้มาแต่ไม่เป็นไรให้กินเหล้าแทนเบียร์อ่ากินเหล้า Yeah, พอลึ้มๆพอนะครับสองกล้มสองคุมงค้มจริงเหรอหลายคนนะหลายคนอ๋อหลายคนโอเคครับผมก็เป็นวัยรุ่นนะครับต้องมีบ้างนะครับรีแลกซ์กินได้นะครับแต่ว่าใน6วันเราก็ทําดูทีของเราให้มันดีขึ้นนะครับส่งการบ้านยังดูอยู่เรื่อยๆกินเหล้าอะไรก็ส่งมาว่ากินอะไรเท่า,าไหร่ยังไงก็ยังไงก็ติดฝากติดตามช่องเนฟิตนะครับในตังฟูปแปลงล่างนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงอย่าลืมกด subscribe ผมผ่านช่องทาง u t u b e Facebook Instagram นะครับเนฟิต เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ